สถานหนึ่งสถานเจ็ดสุนทรที่หมายหนึ่ง มานาไม่หนึ่งสอง
ขอเดชะฝ่าละอองขอเดชะ
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายไพรัตน์ เตชะเรือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สวัสดีครับ
ทีนี้เตรียมงาน ต้องเป็นตัวเป็นข้าราชการไปโทษตาม จะให้ตกเขา
อันนี้
อันนี้อย่าไปเติมน้ำให้
กับการจะเจาะน้ำ
อย่าไปเติม
เอ่อ
อย่าไปเติมน้ำให้
เติมก็จะต้องรู้ว่าเติมเท่าไหร่ด้วยเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ตาไม่เติม อันนี้
ไม่เติม
เรามันซึมเข้าไปละเอียด
แต่ถ้าใช้ศึกษา บริเชตหนึ่งที่
แต่ด้านนี้คือด้านนี้ที่เขาทำเขาทำต่อท่อมามาใส่ที่นี่ แต่
เอาฝาย ฝายด้านล่างก็มีน้ำเต็มตลอดเพราะว่ามันซึม
ตอนนี้ซึมลงไป อันนี้ไม่ได้มีท่อ แล้วมันจะระเหยเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำที่ลงมาที่นี่ จากจากบ่อนี่ มันจะระเหยเท่าไหร่ แล้วก็ซึมเท่าไหร่ ขนาด เล็กลง หมายความว่า พื้นที่น้ำน้อยลง มันระเหยเท่าไหร่ ต้องดู แล้วทางพัฒนาที่ดินกับป่าไม้นี่ร่วมกัน เพราะว่ามันระเหยเท่าไหร่เพราะมันเถียงกันไม่สิ้นสุด
แต่ที่จริง ความตั้งใจของการที่ศึกษา การปริมาณการไหลของน้ำในป่าไม้กับตะกอนทั้งส่วนหนึ่งก็จะมีการพอได้ตัวเลขที่แน่นอนแล้วก็จะ มีสองสองลุ่มน้ำคู่กันอันหนึ่งจะต้องมีการเปิดเป็นเกษตรตัวแรกปีแรกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะชี้เห็นว่าป่าไม้ใช้เท่าไหร่
นั่นก็อันนี้
อันนี้ อยู่ในแผนการเหมือนกัน
แต่แต่ก่อนนี้ไม่ได้ทำ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีเลย
เดี๋ยวนี้ต้องทำอันนี้เพราะว่าจะได้ถกเถียงให้คือว่าสุดสิ้นความถกเถียงที่ว่า เราควรจะปลูกต้นไม้อะไร แล้วก็อีกอย่างไอ้ทฤษฎีอย่างที่ว่าถังใหญ่ถังเล็กนะที่เคยทำมาตั้งแต่ครั้งผีบ้านะ คือว่า ไอ้ความชื้นเข้าไปในดิน แล้วก็ขึ้นมาในต้นไม้ มาระเหยต้นตรงข้างบน เขาเรียกอะไร canopy ใช่ไหมด้านบน canopy นะข้างบนนะ มันระเหยออกไปไปในอากาศเลย แต่ว่าตัวที่เป็นใบที่อยู่ข้างล่างมันระเหยขึ้นไปมากระทบกับใบก็ใต้ใบ นะใต้ใต้ใบที่อยู่ข้างบนมันเย็นมันกระทบมันก็ตกลงมาใหม่
อ๋อ
ใช่ไหม หรือฝนลงมามากระทบใบข้างบนแล้วก็มันก็ไหลลงมา
ไหลตามราก
ใบต่อไปตามลำดับลงมาที่รากจากที่รากมันขึ้นมาใหม่ นะ
เสียไปทางใบ
เสียทั้งใบแต่ใบที่อยู่ข้างใต้ใบ
เสียทางใบ
ใบชั้นล่าง
เสียน้อยกว่า
มันระเหยขึ้นไปไปกระทบใบข้างข้างบน นะลงมาใหม่ ลงมาเป็น ก็เหมือนหลักของฝนอ่ะ
เป็นความชื้นในบรรยากาศความชื้นในป่า
คือว่าหมายความว่าไอ้ใบนั่นน่ะมันเย็น ด้านบนมันร้อน ใบที่ถูกแดด ด้านบนมันร้อน ด้านล่างมันเย็น
กลั่นตัว
มันก็มากระทบ มันก็กลั่นตัวลงไปใหม่ เหมือนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆ ที่เราเห็นลอยๆอย่างนี้มันไม่ได้ลอยเฉยๆมันอย่างนี้ตลอดเวลา ข้างบน มันจะ ลงมามีลมลงมามากระทบกับลมที่ขึ้นมา มาก่อเป็นเป็นเม็ด เม็ดเนี่ยมันก็ลงมาใหม่ มันถึงหมุนอย่างนี้ตลอดเวลา มาถึงข้างล่างมันจะลงเป็นฝน พอพักหนึ่ง เราลงมากระทบความร้อน
ผิวดิน
มันก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาโดยมากมัน ของของเมฆมันจากข้างบนมันกลิ้งลงมาข้างๆมันลงมา ความชื้นลงมา ก็มัน มีน้ำหนักมันลงมา ทางใต้แล้วดูดขึ้นข้างล่าง ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนไอ้ไอ้ที่แกน
วงเล็ก
อ่ะองค์เล็ก
วงเล็ก
อันนี้ต้นไม้ที่คลุม ไอ้ฝนไอ้หรือความชื้นมันตกลงมา หนักพอที่จะตกมาเป็นเม็ด ตอนกลางคืนเวลามีน้ำค้าง ใต้ต้นไม้ได้ยินป๊อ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 เลย ฝนฝนลงมาตอนนี้มาถึงพื้นถ้าพื้นเป็นอย่างนี้ มันก็ ซึมลงไปในดิน แล้วก็ มันก็ความร้อนมันก็ระเหย มีบ้างส่วนที่ระเหยแล้วส่วนที่ซึมถึงออกไปในดิน แต่ว่าได้ระเหยมันก็ขึ้นมา เป็นการหมุนเวียน ตามเดิมถ้ามีต้นไม้ถ้าไม่มีต้นไม้ก็ไปเลย
ขึ้นข้างบน
นะไปเลย
ไปวงใหญ่
นะไปวงใหญ่
วงใหญ่
อันนี้อันนี้ที่อยากทราบว่าต้นไม้ใดที่จะทำให้ ขึ้นหลงยังไปยังถัง ที่เขาเอาถังนั่นนะแล้วก็ปลาบปลื้มว่าน้ำ ที่ไหลลงมามีน้อย ก็มันมันเก็บไว้ในในต้นไม้ ก็ อันนี้ เราอยากได้ต้นเวลาฝนลงวันนั้นที่ห้วยลานห้วยแม่ลาน ฝนลงมา พื้นที่อยู่ข้างนอก ก็ยังยังแห้ง ก็ลงมาแล้วก็ มันไม่ไม่อยู่ แต่ในในป่าฝนลงมาแล้วก็แช่ ทำให้ดินชื้นแล้วก็น้ำไหลแล้ว ลงไปในอ่างได้ ทันที
จากจากตัวเลขการศึกษานั้น น้ำจะเริ่มไหลดีขึ้นเมื่อ ในกลางฝนแล้วทุกทุกทุกเดือนถ้าเป็นลักษณะนี้
ใช่ก็เพราะว่ามัน มันความดูดซึมมันหมดไปแล้วแต่ว่าถ้าหากมีป่า
อิ่มตัว ดินมัน saturate
น้ำจะมาเข้าในอ่าง ได้ ดีกว่า เพราะว่าดินมันชุ่มชื้นอยู่แล้ว
ใช่
นะไม่ไม่ ฝนที่ลงมาอย่างที่ตรงนี้มันลงมาแล้วก็มันจะเราจะใช้ไม่ได้เพราะมันมันขึ้นไปใหม่ แต่
อืม
สภาพหนึ่งสภาเจ็ดศูนย์โทที่หมายสอง สภาพหนึ่งเก้าสภาเจ็ดศูนย์โทที่หมายสอง วอสองที่หมายสองสี่เจ็ดสองห้า
ข้าพเจ้านายพิสิทธิ์วารุรัง นำเสด็จพระดำเนินพระราชดำเนินไปประสบการณ์แบบนี้ ช่วงเวลาก็อาจจะมีคาร์เนชั่นนี่ไม่ติดเมล็ดอีกเลย ส่วนซาเวียนี่เรื่องซะก่อน เข้าไร่นี่เราจะปลูกเดือนพฤษภาคมที่ถึง สำหรับสำหรับพื้นที่ บางคนก็อาจจะเอาไปใช้เป็นยาฆ่าพวกเพลี้ยอ่อนพวกเพลี้ยหอยพวกนี้ก็อาจจะทานสองปีหลังจากปลูก แต่เราก็มีการตัดแต่งว่า เก้าเดือนอยู่แค่ไหนขณะเดียวกันก็ใช้ไอ้กิ่งที่ตัดนี่ก็ขยายพันธุ์ตอนนี้ก็กำลังมุ่งขยายพันธุ์ที่จะอยากจะแพร่กระจายไปถึงชาวบ้านให้มากทีนี้ดูตัวเลขที่จะเก็บแล้วนะ
ทั่วไป นี่ก็
หมู่บ้านหมู่บ้านน้ำเพียงดิน
เพียงแต่หมู่บ้านอื่นๆก็มีแต่ว่า
แถวแถวบริเวณนั้นใครอยากทำได้ไหม
เราไป
เงยหน้าขึ้นเงยหน้า เราจะให้เขาอยู่ที่นี่เพียงปีเดียว แล้วก็ขณะที่เขาอยู่ที่นี่สมาชิกอีกส่วนหนึ่งของครอบครัวก็ไปทำในแปลงเป็นแปลงย่อยของแต่ละครอบครัว ครับ คนคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มเข้ามาเพื่อให้มีโอกาส ทุกคนที่เป็นสมาชิก นี่เป็นอาจารย์และก็คณะนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง